ฉันว่าชีวิตนี้มันใหญ่
สวัสดีค่ะ ปีนี้เราจะไปเที่ยวกัน ที่ต่างประเทศ แต่ว่าฉุกเฉินหน่อยนะคะเราก็เลยได้ไปที่ประเทศญี่ปุ่น แต่งวดนี้มีการต่อเครื่องบิน เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ไปเที่ยวฮ่องกงอีกประเทศหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นทริปนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าทริปฮอกไกโดฮ่องกง นะโดยจะแวะ ประเทศฮ่องกงก่อนค่ะ วันนี้เราออกมาเร็วแล้วก็ มาแบบ แท็กซี่ก็สนุกสนานพอสมควร มาเร็วนะโอเคค่ะ หวังว่าทริปนี้คงจะสนุกเหมือนเดิมนะคะ
ก็ฉันชอบเที่ยว
ค่ะตอนนี้เราตรวจคนเข้าเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเออใช้ระบบใหม่ ตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยก้าวเข้าสู่อาเซียนแล้ว เอ่อการตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยตอนนี้สะดวกสบายสแกนนิ้วอย่างเดียวแปดโมงเจอกันค่ะ
ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรเดิน
โอเคค่ะ ตอนนี้เราถึง เกตสี่แล้วนะคะ เราจะขึ้นเครื่องแล้ว ตอนนี้ได้เวลาแปดโมงกว่าแล้ว เครื่องจะออกประมาณแปดโมงสามสิบห้านะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ เช็คเช็คขึ้นเครื่องได้แล้วค่ะ
我没忘记你，忘记我，连名字你都说错，证明你一切都是在骗我。看今天你怎么说？你说过两天来看我，一等就是一年多，三百六十五个日子不好过，你心里根本没有我，把我的爱情还给我。
ที่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่าทะเลหมาว้านนะเขาก็เลยเอาสองชื่อย่อนี้ค่ะมาเป็นชื่อสะพานแห่งนี้นะก็เลยเรียกสะพานเส้นนี้ว่าสะพานเช้งหมาต่ายคิวนะคะเส้นลวดขึงที่เห็นเนี่ยสามารถพันรอบโลกของเราได้ถึงสี่รอบด้วยกันนะคะแล้วเขาบอกว่าเป็นสะพานที่มีความกว้างที่ใหญ่ที่สุดของโลกเลยกว้างถึงสี่สิบเอ็ดเมตรด้วยกันนะ
你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的情也真，我的爱也真，月亮代表我的心。你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的情不移，我的爱不变，月亮代
สี่สิบเหรียญ
表我。
นะบางอุโมงค์เนี่ยสามสิบเหรียญนะถ้าไม่จำเป็นจริงๆคนฮ่องกงจะไม่ใช้ค่ะอีกสี่อุโมงค์ที่เหลือนะถ้าเร่งรีบนะกลัวรถติดหนีรถติดเขาจะใช้นะแต่ถ้าไม่เร่งรีบเนี่ยจะใช้อุโมงค์นี้ที่สุดนะเพราะค่าผ่านอุโมงค์ถูกมากสิบเหรียญฮ่องกงนะคะตอนนี้ตากำลังพาทุกท่านลอดอุโมงค์ใต้ทะเลนะคะอ่าซึ่งอุโมงค์แห่งนี้สร้างแต่เมื่อปีพศหนึ่งพันเเก้าร้อยหกสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ใช้ระยะเวลาในการสร้างอุโมงค์ถึง สี่ ปีด้วยกันนะคะ ใช้ต้นทุนทั้งหมด สามร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญฮ่องกงค่ะ ในการสร้างอุโมงค์ใต้ทะเลแห่งนี้ ลักษณะการวางอุโมงค์นะคะ เขาจะวางเป็นตู้เหมือนตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ วางเป็นตู้เป็นตู้เป็นตู้ และแต่ละตู้จะมีตู้บอกว่าตอนนี้เราอยู่ตู้ที่เท่าไหร่นะคะ จะมีทั้งหมด สิบห้า ตู้คอนเทนเนอร์ด้วยกัน นะนี่แหละค่ะ พอจ่ายเงินเสร็จนะคะ คนขับเขาจะต้องตัดสินใจตั้งแต่ปากอุโมงค์แล้วนะว่าเข้ามาภายในอุโมงค์เนี่ยขับเลนไหนดีนะเพราะว่าถ้าเข้ามาภายในอุโมงค์เนี่ยห้ามขับสลับไปสลับ
ฉันมีเรื่องอยากบอกให้ทุกคนเข้าใจเรื่องหนึ่ง หัวใจนี้ฉันคงสุดแสนบรรยายจะไม่ได้ระบาย
เรื่องมันมีอยู่ว่า หน้าตาพวกเราสุดหล่อ หล่อจนเพื่อนชอบล้อล้อว่าหล่อเกินใคร
ฉันสิเจ็บ ฉันสิปวดข่มใจ
ตอนนี้เรามาถึงจุดจุดชมวิวของฮ่องกงแล้วนะคะ สวยมากเลย ตอนนี้อยู่ฝั่ง ฝั่งเซ็นทรัลฮ่องกง นะคะ แล้วก็ บนยอดเขาเลย ตึกที่เราเห็นอยู่นั่นนะคะ ที่เป็นเหมือนเข็มฉีดยาน่ะเป็นจุด ตึกที่สูงที่สุดของ ฮ่องกงค่ะ
ดนตรีทำนองการร้องและทายักไหล มาว่าเราคลายเอฟโฟมาขายเราเอง
ค่ะ ตอนนี้เรามายืนอยู่ที่พอชเบย์นะคะ มาไหว้เจ้าแม่กวนอิม เพื่อที่จะให้เป็นสิริมงคลกับครอบครัวของเรานะคะ เราก็ได้นำแบงค์ยี่สิบเอาไปรูปเทพเจ้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ขอพร อะไรต่างๆมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะไปข้ามสะพานต่ออายุนะคะ
我没忘记你，忘记我，连名字你都说错，证明一切都是在骗我。看今天你怎么说？你说过两天来看我，一等就是一年多，三百六十五个日子不好过，你心里根本没有我。
你看见我吗？我望着你的侧影，你可看到我深情爱着你？我心中呼喊我最疼惜的名字，你听到我心的呼唤吗？我用心。
ตอนนี้เราเช็คอินเข้าที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ารู้สึกโหยมากอ่ะ ก็เลยมาหลังโรงแรม เห็นเขาบอกว่ามีเกี๊ยวอร่อย เพราะว่าเราพลาดจากที่ถนนนาทาง เพราะฉะนั้นเราก็เลยหิวต้องตุนไว้ก่อน เขาบอกว่าอยู่หลังตรงนี้เซเว่น และตรงข้ามกับเซเว่น อ่า เป็นเอ่อเฮงทูคาเฟ่ก็จริงแต่ว่ามันมีบะหมี่ด้วย เดี๋ยวเราจะไปชิมกันว่ามันจะมีเกี๊ยวอะไรที่เราต้องการหรือเปล่า เห็นเขาบอกว่าจะมีร้านเนี่ยร้านเดียว เดี๋ยวจะไปทานนะคะ โอเคค่ะ เราเข้ามาในร้านบะหมี่แล้ว
เพื่อนชอบล้อล้อ
มากเลยค่ะ ปรากฏว่าไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษได้เลย แม้แต่เอ่อเจ้าของร้านก็ยังงูปลาปลาปรากฏว่าเราสั่งแบบเมนูเนี่ยไม่มีรูปด้วย ปรากฏว่าเราต้องเอา iPad เนี่ยไปถ่ายรูปหน้าร้าน ปรากฏว่าที่หน้าร้านไอ้เกี๊ยวกุ้งก็ไม่มีอีก ก็เลยได้แต่ก๋วยเตี๋ยวปลาเส้นปลา เดี๋ยวจะคอยดูว่ามันเป็นยังไง โอเคนะคะ เหนื่อยแล้วค่ะ
ครั้งนี้พูดภาษาจีนได้ ลืมไปว่าพูดภาษาจีนได้เลยสั่งได้วันนี้สั่งมาเป็น
ไอ้นี่
อะไรอ่ะ
ไม่รู้บอกว่ากัวย่าใหม่ดิติดพูดจีนปนอังกฤษ
อะไรนะ
พูดจีนปนอังกฤษ
ว่า
กัวย่าใหม่ดิ
ฉันก็มีเรื่องอยากบอก ทุกข์ใจมากกว่าคนอื่น เมื่อเช้าตอนฉันนอนตื่นหน้าเตามิง